อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ขอบพระคุณทุกยอดวิวทุกช่องทางที่ติดต่อติดตามกันมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆจริงๆ อย่าลืมกด subscribe และแตะนะคะที่กระดิ่งนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ระบบจะได้แจ้งเตือนเนาะ นี่เลยจะได้เห็นพระเครื่อง หรือวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ จะได้เห็นได้ทันเวลาจะได้มาบูชาได้ทันท่วงทีนะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเหลือน้อยมากๆ สำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะมาแนะนำ น้องปาไม่แน่ใจว่าน้องปาเคยทำคลิปรุ่นนี้ไปหรือยัง แต่ว่าพอดีวันนี้มีลูกค้าเนาะอยากจะได้งานเก่าๆของหลวงพ่อเมียน ก็ไปเปิดลังแล้วก็เจอรุ่นนี้ ถือว่ารุ่นนี้เนี่ย ไม่แทบจะไม่เคยมีใครทำหรือสร้างมาเลยนะคะ เป็นดอกจำปีสวรรค์ คือภายในระยะเวลาเนาะ นี่รุ่นนี้ออกมาประมาณ ห้าหก ปีแล้ว ระยะเวลา ห้าหก ปีเนี่ย ดอกจำปีสวรรค์เนี่ยไม่มีใครสร้างเลย รุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนาราม อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์แห่งอีสานใต้ พอดีโดนมีดบาดนะ <laughs> ต้องขอประทานอภัยนะคะ ดอกจำปีสวรรค์มากเสน่ห์มากทรัพย์ มีประมาณห้าเนื้อนะคะ ห้ารายการ สวยทุกเนื้อจริงๆ ของจริงสวยกว่าในในคลิปเยอะเลยนะคะ แล้วก็งานหล่อได้ดีมากๆ มีตอกเลขตอกโค้ดชัดเจนสวยงามมากๆจริงๆ เนื้อนี้เป็นเนื้ออัคคีนะ น้องปานำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ แค่แค่เนื้อเดียวเนาะ เนื้อนี้เป็นเนื้ออัคคี เขาก็จะมีความแบบเหลื่อมๆสวยๆ เนื้อทองอัคคีนะคะ นี่ มีประมาณห้าเนื้อนะคะ ก็มีเนื้อชนวนมหายัน อ่า มีเนื้อทองอัคคี มีเนื้อทองอาบเงิน นะคะ มีชนวนผิวรุ้ง แช่น้ำมนต์ แล้วก็มีเนื้อสัตตโลหะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ถือว่าเก๋ไก๋เลยเนาะ จำปีเนี่ย ดอกจำปีสวรรค์นะคะ คือถือว่าแปลว่าแทนปลัดขิกได้เลย ถือว่าเป็นเครื่องรางสุดยอดเครื่องรางสายเสน่ห์นะคะ เรียกเงิน เรียกทรัพย์ อืม ก็มีตามนี้เลยมีครบทุกเนื้อนะคะห้าเนื้อ ก็เรียกเงินเรียกทรัพย์เนาะถือว่าเป็นดอกจำปีสวรรค์มากเสน่ห์มากทรัพย์เป็นของดีที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยนักธุรกิจก็ได้ดารานักร้องนักขายนักพูดนะคะก็ควรมีเพราะว่าดีเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาโภคทรัพย์สวยมากๆนี่อันนี้เป็นชนวนมหายันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางเนาะอืมเพราะว่าสร้างยาก หาคนรู้พูดง่ายๆว่าหาคนรู้และสร้างได้ยากมากๆจริงๆเพราะน้องปารับงานของหลวงพ่อเมียนหรืออยู่ในวงการพระ วงการวัตถุมงคลเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีใครสร้าง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่นำมารีวิวแล้วก็อยากจะแนะนำแรงด้วยมหาเสน่ห์นะคะถือเขาเรียกเขาเรียกว่ายังไงตามความเชื่อเขาว่ากันว่า หอมเหมือนดอกจำปีก็จะมีแต่คนรักและเอ็นดูอืม สวยทุกเนื้อ น้องปารับประกันแล้วแต่เลยว่าชอบเนื้อไหนอย่างที่บอกมีห้าเนื้อ อันนี้เขาก็จะเป็นชนวนผิวรุ้งนะคะความรุ้งก็จะแล้วแต่เลย งานมีเสน่ห์ทุกดอกนะคะถือว่าใช้ติดตัวติดเหมือนแทนประหลัดขิกได้เลยดอกจำปีสวรรค์มากเสน่ห์มากทรัพย์นะคะหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนาราม นี่ มีทั้งหมดห้าเนื้อครบชอบเนื้อไหนก็ อืมทักทายสอบถามมาได้เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ราคาเนาะ สวยค่ะทุกเนื้อเลย ชนวนมหายันกับทองอัคคีเนี่ยเขามีความเหลื่อมๆใกล้ๆกันแต่แตกต่างกันอยู่ถ้าเกิดคนเห็นของจริงเนี่ยคือจะรู้ว่า เขาแตกต่างกันอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราปาทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ